ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องยายวัน ชาแนล จะมาทำคลิปของไอ้ของแม่น้ำกกให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ที่เห็นนี่คือเป็นถนนสาย บายพาส แม่สายพะเยาค่ะ ที่ เหมือนที่ยายวันได้ลงไปหน้าปก ตอนนั้น อันนี้คือถนนสายบายพาส แล้วก็ ที่เห็นไกลๆนู้นก็เป็นเรือนจำ ของจังหวัดเชียงราย อันนี้ก็เลื่อนมาตรงนี้ก็เป็นใต้สะพานกลับรถ ใต้สะพานกลับรถ แล้วอีกฟากหนึ่งก็ก็จะเป็นถนนเดิมนะ ตรงที่ยายวันอยู่นี่คือเป็นศาลา ศาลาข้างล่าง ตรงนู้นก็จะเป็นทาง ขึ้นของศาลาอีกทางหนึ่งที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้คือเป็นแม่น้ำกกตลอดทั้งสาย แล้วเขาจะทำสะพานอย่างเงี้ย จะเป็นแม่น้ำกก ตรงนู้นก็จะเป็นภูเขาเนาะ เป็นวัดข้างบนจะมีเป็นวัดถ้ำอยู่ข้างบน แต่ยายวันยังไม่เคยเข้าไปสักที เดี๋ยวมีโอกาสยายวันจะไปถ่ายมาให้ เอฟ ซี ดู แม่น้ำกก ของจังหวัดเชียงราย ถ้าตอนน้ำแห้งหรือว่าตอนเมษายนช่วงสงกรานต์เทศ เทศกาลสงกรานต์ก็จะทำเหมือนหาดพัทยา แต่แถวนี้ก็จะเรียกว่าหาดพัทยาสองเนาะ จะมีซุ้มเต็นท์นั่งกิน เล่นน้ำ น้ำมันจะแห้งยิ่งกว่านี้เยอะ มองไกลๆก็จะเห็นเป็นทิวเขาภูเขา สวย สวยมาก ยายวันแวะมา พอดียายวันไปสวนก็เลยแวะมาทำคลิปตรงนี้ อันนี้เป็น ใต้สะพานกลับรถ ที่เห็นตรงนู้นก็เป็นที่ภูเขาที่เราเห็นน่ะ จะเป็น วัดถ้ำพระ จะมีถ้ำอยู่ แล้วจะมีพระอยู่ข้างใน ยายวันก็ผ่านประจำนะ แต่ยายวันยังไม่ได้เข้าไปทำตรงนั้น ยายวัน มีโอกาสยายวันจะเข้าไปทำคลิปมาให้ดูอยู่ว่าวัดถ้ำพระเป็นยังไง แล้วยายวันก็จะไป วัดห้วยปลากั้งไปถ่าย มาให้ดูว่าเป็นยังไง เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย คลิปนี้ยายวันก็ขอจบแค่นี้นะคะ เพราะว่ายายวันมีโอกาสที่ได้มาทำคลิปนี้ ถ้า เอฟ ซี ให้กำลังใจยายวันก็ช่วยกดไลค์กดติดตาม ช่วยช่วยกดซับสไครบ์สั่นกระดิ่งให้ยายวันด้วยนะคะ งั้นยายวันขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ